สวัสดีครับ หากระตื่นนอนป่าลุงสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน มื้อนี้พาท่านว่าหน่อยลงสวนเก็บผักไป ออมใส่เขียดที่ไปไต่มามื้อนั่นแหละป่าลุงเอ้ยฮัน สบายดีป่าลุงนะลูกเห็นอะไรเห็นอะไร อันยังมือว่าน้ำสวัสดีครับอะดู สวัสดีครับป่าลุงแน่ บ่ว้าวเลยป่าลุงเอ้ย ลองดูหูมาสูมเสียวแล้วหลายเลย หมากอันนี้ก็ แต่ยังน้อยก็กินอยู่มันรสชาติมันออกผัดผาดทางในมันเด้ น้ำยางอยู่ได้ปะลูกไว้บริอึดผู้ สุมเสียวไว้ให้ไก่นอน มาลูกมา มามา ลูกก็ลูกชายนี่แหละปะลุงเลย พาเพิ่นลงสวนเก็บผักหาสิไปไสลูก หาสิไปไสบอกป้าลุงหน่อยไหม หาสิไปไส
เก็บ
เก็บปะ เสียงยังแหบๆอยู่ยังตื่นแต่เช้าผมมันนี่ป้าป้า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วลูกป้า ไปกับแม่ไปเร็ว ไปเด้อแม่ลงสวนปลาเด้อ อันดับแรกก็สิเก็บอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันจะหอมดับความคาวได้ดี ก็ใส่หัวสิงไข่น้ำ ผักนางตรู หรือว่าใบแมงลัก เก็บดู ต้นน้อยๆแต่ว่าเก็บดูโพดอะ ถ้าไม่ละจ้ะใส่แกงเขียดเขียดบ่หลายดอกแต่ว่าก็เก็บอ่ะ ผักแพรวนี่ไว้ใส่ป่นกบมาเลยแม่ลูกลงมา ยันตกบ่ โดยแม่เอาไป ไปเอาหายเด้อ แม่ไปหับเอาเด้อ เก็บกันเด้อเก็บผักกัน ผักชีน้ำเด้อ ผักกาดนะ ผักชีนะ ผักเออไปไปเรื่อยนะ มันก็ติดไปนี่ ลองทำปลูกไว้ เอากระซ้ำมาบ่ ดีมาตากหมอก็จะเช้า
มา
เลยเอากระซ้ำมาให้แม่
เอามา
เอามาคนว่า เก่งอะดีเด้อขอบใจเด้อลูกเด้อ ขอบใจเด้อคนรอ ให้คนรอนะ นี่โอ้ย ให้คนรอขี้หายนะ นี่ ขี้หายบ่ฮะขี้หายบ่ อืม น้ำบ่อายปลาลุงบ่ คันนะได้ลูกมันมานขึ้นแน่แต่เช้าอะตอนเช้านะมันมานจะขึ้น ทาแป้งทายังไง มาเก้าก็ยาลูกแหงเก้าแหงคันลูกเก็บผักให้แม่นะผักอันก็เก็บอ่ะ เลยเอาลูกลูกเอาลูก อ้าผักซีงามมะลิปลาลุงเลย เดี๋ยวไปใส่แกงเขียดสักหน่อย ปุ้ยเอ้ยมาหาเห็ดอันนะกูเด้อปุ้ยเด้อ มาจะปุ้ย มันคันนั่น หน่อยก็คันมันมัน คันช่วยๆมาแดดออกก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นน่ะ แต่เช้ากันคันแน่ เลือดลมบ่ค่อยดี เนาะมาหาพ่อแล้วเนาะเก็บผักบัวเนาะไปซื้อไปเก็บผักบัวบัดนี้ เก็บผักบัว ย่อไป ย่อไปลูกย่อไป ย่อไปเด้อ ไปย่อไป ถั่วเฮาก็ บ่ทันได้เอาออกจากปลูก กับคันว่าน้อยน้อยน้อย มันก็เห็นแตกเบี้ยขึ้นมาโอ้ยหมอก็ได้ <laughs> แล้วมันค่าขามาหามบ่ โดยเอาออกไปบัดนี้ ออกไปผู้ไปทางผู้แล้วผู้ ผู้ย่างไปทางผู้ ไป หาผักบัวเด้อ ผักบัวหามก็เริ่มงามขึ้นมาแน่ แต่แต่ก่อนเปื่อยตายเบิดโอ้ยว่าจะแม่นเนาะ ผักอันนั้นบ่ บ่ได้กินลูกบัดตอนเที่ยงซะก่อนให้พ่อมาหามตำหู สองสามมื้อตำสองสามมื้อตำ บามือเว้นมืออยู่ ตำหุงน่ะดุขนาดแล้วบ่ลุง โอ้ยเก่ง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 นี่เห็นล่ะ ตาลุงพาเลย อืมเก่งลูกมาล่ะเก่งโอ้ เก่งอะไรขนาดนี้ แกงสบักเล่นน้ำ สบายดีเด้อป้าลุง พาลูกชายล่ะ ลูกชายเนาะ อะ เอาบ่ อืมทานหน่อยเด้อ เก็บไปหายาเด้อ นี่ออกป้าลุงเอ้ย ผักมันบ่ได้ลีแล้วมันบ่ซื่นขึ้นมาจักเทื่อเห็นเขาเจ้าลีผัก เจ้า บ่ได้ลี อืม เออเริ่มว่าไว้เด้นะสวัสดีครับป้าลุงแน่ ฮะสวัสดีครับป้าลุงแน่ลูก โดโดกินยังโดเขามายังสวนผักคนน่ะ ฮันสวัสดีครับป้าลุงแน่ เออโดมันกินหญ้าบ่อืมโดกินหญ้ามาโดน้องว่ากินหญ้ากินหญ้าพุ่นน่ะอืมนี่นี่ออกมันก็ตื่นสามสี่มื้อมันก็หนาขึ้นกว่าเก่าเลยนี่เก็บเป็นบ่เก็บเป็นอยู่บ่มาหันน่ะ
บุกไว้
ปลูกไว้บ่ <laughs> เด็ดออกเลยสิปลูกไว้มันก็บ่เป็นได้ลูกใบมันน่ะต้องเอาหัวมันปลูกลูกอะต้องเอาหัวมันปลูกลูกใบมันปลูกบ่ได้ใบมันเอาไว้กินลูกเราก็บ่ได้ซื้อเขาก็ต้องซื้อเขาหลายเนาะเออสิเอานั่นแหละเอามาใส่กระซ้ำแม่ไว้เออใส่ไปต้นไม้ต้นข้างหลังนี่ลูกต้นข้างหลังนี่เด้อ
บัวบก
หือ
บัวบก
อิหยังก็
บัวบก
เครื่องบวบอืมมาเห็นเครื่องบวบนะมาบวบมาบวบแล้วเด้อเพิ่นว่าเป็นคือหยัง
โอ้
เลยลูกโลกมาโลกเพิ่นน่ะเออไปลุงเบิ่งดูเว้านำป้าลุงแหน่ป้าลุงว่าสิเว้าได้ไหมปากได้เพิ่นกะเว้านำป้านำลุงซะมันทำหน่อยก็ได้โดยนี่นี่นี่เพิ่นว่ากับป้าลุงเพิ่นเก่งเก่งมาบอกกับป้ากับลุงก็เป็นบ่ไปทางพุ่นแหละพี่ไปนานพุ่นไปพุ่นไปนานพุ่นไป
รับ
เออนานพุ่นเด้อเฮ้ยเป็นแต่ไหนได้ดิพักงามไปเลยผักสลัดอืมผักเลนตัวนี้ต้นใหญ่เลยตัวนี้แตกออกแตกออกตัวนี้ที่ยังบ่ทันแตก เก็บเป็นจะบ่ลูกเอ้ย เป็นจะบ่ แตกแล้วจักผักบุ้งแม่นี่ แม่ปลูกผักบุ้งโอ้กำลังสิแตกแล้วนี่ ปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งเถิงเติบอยู่คิดว่า ตัวแตกก็มีนี่ แตกออกมาก็มี เออผู้อยากปืดเบิ้งอีกอย่าง อ่ะ อยากปืดเบิ้งอีกได้เพิ่นกันนะ แตกเด้อ อ่ะเอาเก็บบัดนี้ เก็บรถ เออเก็บรถ มาเก็บรถลูกมันจะเก็บยังก็เก็บรถเด้อ แม่ปลูกไว้ มาทำหน่อยเก็บ ปลูกหลาก็บ่งามได้ผักบัวนี่ก็ได้ แต่ได้คันครัวได้ก็งามคือเก่าแหละ ยังปลูกแต่หัวปีแล้วงาม มันไปเด็ดมาเบิดหรือบ่ลูก น้ำเห็ดอะไรลูกมาเห็ดอะไร ใบเหลืองๆมันเฮาก็บ่เอา ใบงามๆมัน กันเฮาได้ริได้หย่อนมันคู่มือคู่มือมันก็ ใบงามบ่ เก่าแล้ว คันแห้งบ่ลูก เอากระถูกมาให้แม่นะเอากระซ้ำมาให้แม่นะ กระมังมาให้แม่นะลูก ได้หลายแล้วบ่ อืม คันบ่ลูกเดี๋ยวแม่เมื่อทายาให้เด้อ ทายาให้เด้อ ตากแดดลูกมันจัง ร้อนๆอากาศเย็นๆแล้วอย่าคันนะครับนะ อย่าขึ้นแต่ยามเช้า มันมานพุ่นน่ะ เป็นลมพิษเบาะฟังไทยห้อง อย่าไปลกได้ลูกพอพอพอบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูก อย่ามันลุกออกนะไปไปมาไป มาเลยสิไป ไปคือขายน้ำบ่ เอาบ่หยันมันเอาบ่หยันมัน เอาหยันมันน้ำเนาะ หยันมันน้ำมาแกงเนาะ มัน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 ใส่เนาะ โอ้ยลูกข่อยพันไปเมื่อปะเอามาปะ ถ้ากันใส่ก็หอมแล้วความข้าวดูดีขนาดเล่น เก็บเอาอีกกันสักหน่อย บ่เกามันลูกบ่เกามัน เกามันเด้อลูกเด้อ ทางนี้บ่ได้มาลีเอามันจักเถื่อเลย โดนได้ดิ ออกได้ดิอยู่แถวแจทางนั้น แต่ว่าแจในในน่ะบ่ได้มาลีมัน ใส่กระซ้ำบ่เกลือมันน้ำเนาะ มันน้ำเนาะ แกงใส่เนาะ หลายๆเลย พอบ่ พอแล้วเอาอีกเนาะจักหน่อยเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะคันน้ำโอ้ย มันมาเป็นยังเนาะลูกเนาะ เกลือฮะ เกลือก็บ่ได้หดนี่ เหยียบนะลูกเหยียบเด้อ พอย่างนะลูกพอย่างนะ มามาแม่โกหะโอ้ยคือกระซ้ำให้ได้หยอดอะไรคนหน่อยนี่ โอ้ยสมาได้หยอดแท้นี่ จากนี้เมื่อขันสูงอยู่สักสองสามมื้อสิมาดีเอาให้ใบมันเสียหลายกว่านี้ซะก่อน มันขี่ล้างแม่บ่เอ้ยย่างย่างเออไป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 ลูกไปทางนู้นเด้อ เหยียบต้นมะเขือพอมึงเด้อแล้วหายอยู่วัด เนาะเหยียบต้นมะเขือไปเนาะไปสิว่า อย่าเก้ามันเก้ามันก็คันอยู่ เก้ามัน แต่เก้าผู้เฒ่านั่นยำข้าวสารโพะใส่ แต่มันมานะโอ้ยหามันจะเป็นมันมา ยังหน่อยก็บ่เป็นปานใดดอกพออั่น ได้ปีปลายนี่เริ่มเป็นแล้วมันมานพุ่นน่ะ ขึ้นโลด แม่นยังลูก เมื่อบ่ เมื่อบ่ มาเก็บเอาอีกก่อนเด้อจักหน่อยเด้อ หาเมื่อเด้อ ใบขี้หูขี้ตามัน แกะออกมันสิงาม โอ้งามเด้ปะ ปะพอแหละสมิก็บักหลายเนี่ย แกงสุกเขียดหน่อย เอาใบนี้อีกเนาะ เด้อ มาปลาลุงก่อน จักหน่อยก็พอกันใหม่เด้อปลาลุงเด้อสบายดี